คันบารินิวโด ผีจอมถ้ำมองในห้องน้ำ คันบารินิวโด เป็นปีศาจที่มีประวัติซึ่งฟังดูแล้วทั้งน่ากลัวและน่าขยะแขยง คันบารินิวโดจะสิงอยู่ด้านนอกของห้องน้ำในวันส่งท้ายปีเก่า มีลักษณะเหมือนเป็นนักบวช สวมเสื้อคลุม ผมสั้น ดวงตาเรียวยาว ร่างกายมีขนหนาปกคลุม เสียงเป่าปากของมันฟังคล้ายกับเสียงร้องของนกกาเหว่า ซึ่งเชื่อกันว่ามันจะนำพาความโชคร้ายมาให้แก่ผู้พบเห็นในปีหน้าที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ และบางครั้งก็พยายามที่จะใช้นิ้วจับหรือเลียคนที่อยู่ในห้องน้ำจนทำให้เกิดอาการท้องผูก ดังนั้นคนโบราณจึงหาวิธีป้องกันไม่ให้คันบารินิวโดมาถ้ำมองตอนที่พวกเขาทำธุระอยู่ บางท้องที่บอกว่าคันบารินิวโดนั้นกลัวสุนัข ถ้าเข้าห้องน้ำแล้วเห็นมันปรากฏตัวขึ้นมา ก็ให้ทำเสียงเห่าเหมือนเสียงสุนัข มันจะตกใจกลัวจนหนีไป เรื่องราวของคันบารินิวโดนั้นแตกต่างกันไปในแต่ละท้องที่ บางแห่งจะมองว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ผู้คนในพื้นที่นั้นจะมีธรรมเนียมเฉพาะ พวกเขาจะเดินไปยังหลุมส้วมนอกบ้านกลางดึกในวันส่งท้ายปีเก่า ช่วงเวลาตี 1ถึงตี 3แล้วมองลงไปในนั้น พร้อมกับท่องคำว่า คันบารินิวโด 3 ครั้ง ไม่นานก็จะมีศีรษะของมนุษย์ปรากฏขึ้นจากหลุม ถ้าหากนำศีรษะนั้นสอดเอาไว้ในแขนเสื้อกิโมโนด้านซ้าย แล้วเดินกลับเข้าไปในบ้าน เมื่อเปิดห่อผ้าออกมา ก็จะพบว่าศีรษะนั้นกลายเป็นทองคำ บางตำนานก็บอกว่าให้ห่อศีรษะของมนุษย์ด้วยผ้าไหม แล้วนำกลับไปที่ห้องนอน เมื่อแกะห่อผ้าออกมา ก็จะพบทองคำจำนวนมาก สำหรับชาวบ้านที่มองว่าคันบารินิวโดเป็นปีศาจที่นำพาความโชคร้าย ผู้คนแถบนั้นก็จะพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าห้องน้ำกลางดึกของคืนวันส่งท้ายปีเก่า หรือหากต้องการเข้าจริงๆ ก็ให้พูดคำว่าคันบารินิวโด โฮโตโตกิสุ ก่อนเข้าห้องน้ำ ซึ่งแปลได้ว่าเจ้านักบวชปากนกกาเหว่า ซึ่งเป็นฉายาที่คันบารินิวโดไม่ชอบ มันจะหนีไป และจะไม่พบเจอความโชคร้ายในปีที่กำลังจะมาถึงตลอดทั้งปี